สวัสดีครับภายใต้การพัฒนาขึ้นมาของเทคโนโลยีในด้านต่างๆนะครับดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยต้องมีการปรับตัวโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางการทหารนะครับการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศมีมากขึ้นและเทคโนโลยีต่างๆมักจะมีจุดเริ่มต้นมาจากวงการทหารซะเป็นส่วนมากนะครับเพราะว่าเป็นภาคส่วนที่มีความสำคัญประเทศที่พยายามพัฒนาความสามารถทางการทหารมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกเนี่ยแล้วก็มีข่าวให้เราได้ยินบ่อยๆก็คืออินเดียนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่มีความขัดแย้งบริเวณชายแดนขึ้นมาและสิ่งที่อินเดียต้องการก็คือเครื่องบินรบนะครับสำหรับกองทัพอากาศอินเดียแล้วเนี่ยเครื่องบินรบหลักก็คือ su-30mki ซึ่งก็เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นนะครับตามด้วยการจัดหา dassault rafale เครื่องบินที่ทันสมัยเข้ามาเสริมทัพและอินเดียก็ให้ความสำคัญทางทะเลไม่น้อยไปกว่ากันนะครับมีการซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินจากรัสเซียมาและแน่นอนว่าต้องหาเครื่องบินมาบรรทุกบนเรือนะครับอินเดียเลือก mig-29k แทนที่จะเป็น su-33 นะครับในตอนนั้นเนี่ยรัสเซียหยุดการผลิต mig-29 ไปแล้วละครับเมื่ออินเดียต้องการรัสเซียจึงเปิดลายการผลิต mig-29 ขึ้นมาอีกครั้งอันนี้เพื่ออินเดียโดยเฉพาะเลยนะครับ ความคาดหวังของอินเดียเอา mig-29k มาใช้ก่อนแล้วครับแล้วก็พัฒนาเครื่องบินของตนเองขึ้นมาใช้ทีหลังและเครื่องบินลำนั้นก็คือเตจัสและก็ต้องยอมรับว่าเตจัสเป็นความผิดหวังของอินเดียนะครับในการพึ่งพาตัวเองเพราะต้นทุนนี่แพงมากแต่ว่าประสิทธิภาพนี่ไม่สูงมากนักนะครับเทียบเท่ากับเครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง mirage สองพัน jas39 gripen หรือว่า f-5 tiger ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วละครับต่อภัยคุกคามของอินเดียและถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าอินเดียเนี่ยจะชื่นชอบใน mig-29k มากนะครับแต่ถ้ามีทางเลือกเนี่ยอินเดียก็พร้อมพิจารณาตัวเลือกใหม่และโอกาสนั้นก็มาถึงแล้วละครับเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับสหรัฐอเมริกาดีขึ้นสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้นี่ก็กลับมาเป็นไปได้นะครับ fa-18 Super Hornet ได้รับความสนใจจากอินเดียแล้วครับและบริษัท Boeing ก็ได้เสนอ Super Hornet บล็อกที่สามให้กับอินเดียอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าอินเดียจะตื่นเต้นในเรื่องนี้นะครับอารมณ์ก็เหมือนคนเคยขับมูรติแล้วกำลังจะได้ Ford Mustang ในราคาเดียวกันนะครับด้วยชื่อเสียงของ Super Hornet เนี่ยมันอาจทำให้หนวดของอินเดียกระดิกด้วยความเร็ว ยี่สิบ ครั้งต่อวินาทีทีเดียวนะครับ และสรรพคุณของ Super Hornet ไม่ต้องสาธยายมากนะครับ แล้วก็เป็นบล็อกที่ สาม ด้วย และ Super Hornet บล็อกที่ สาม ตอนนี้กำลังผลิตให้กับกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาอยู่ด้วยนะครับ สิ่งที่อินเดียทำก็คือส่งใบคำร้อง อาร์ เอฟ ไอ หรือว่า Request for Information ก็คือใบคำร้องขอข้อมูลสำหรับ Super Hornet บล็อกที่ สาม นะครับสำหรับโครงการ Multi-Role Carrier Borne Fighters อันนี้ผ่านโครงการ บี ดี ไอ นะครับ หรือว่า Boeing Defense India ของบริษัท Boeing นั่นเองนะครับ แน่นอนว่า Super Hornet เนี่ยจะเพิ่มความสามารถให้กับกองทัพเรือของอินเดีย รวมถึงความร่วมมือระหว่างกองทัพเรืออินเดียกับกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ Boeing จะร่วมมือกับอุตสาหกรรมของอินเดีย อันนี้หมายถึงผลิตชิ้นส่วนในอินเดียนะครับ จะทำให้ต้นทุนการใช้งาน Super Hornet เนี่ยถูกลงมากตลอดอายุการใช้งานของ Super Hornet ทีเดียวนะครับอันนี้ยังไม่ชัดว่าอินเดียเนี่ยจะเลือก Super Hornet รุ่นไหน E รุ่นที่นั่งเดียวหรือว่า F รุ่นสองที่นั่งนะครับ เราจะได้ยินบ่อยๆว่า เอฟ เอส แปด Super Hornet อี เอฟ ไม่ใช่ชื่อเต็มมันนะครับ อันนี้เป็นการเรียกรวมให้เข้าใจว่า E คือรุ่นที่นั่งเดียวแล้วก็ F รุ่นสองที่นั่งนะครับ เหมือนกับ f-16 ซี ดี เนี่ยแหละครับ C รุ่นที่นั่งเดียวแล้วก็ D ก็คือรุ่นสองที่นั่งนะครับ ถามว่า Super Hornet เนี่ยสู้เครื่องบินของกองทัพเรือจีนได้ไหม Super Hornet เหนือกว่า เจ สิบห้า เยอะนะครับ ทั้งอาวุธแล้วก็ระบบ Electronic Warfare สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Super Hornet เนี่ยเป็นของรักของหวงของกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็มี สอง ประเทศในโลกเท่านั้นที่มีโอกาสได้ใช้ ก็คือสหรัฐอเมริกากับออสเตรเลีย แต่ว่าช่วงหลังมามีการขายให้เยอรมัน แล้วก็เสนอขายให้กับอินเดียเกิดอะไรขึ้นล่ะครับหลายคนอาจเถียงแอดมินว่า Super Hornet เนี่ยก็มีใช้ในหลายประเทศไม่ใช่นะครับ ทั้งมาเลเซีย แคนาดา สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็น Hornet เฉยๆ ไม่ใช่ Super Hornet การเริ่มขาย Super Hornet ของ Boeing ให้กับต่างประเทศทั้งเยอรมันและก็อินเดียเนี่ย เพราะว่าสหรัฐอเมริกาสั่งซื้อ Super Hornet เจ็ดสิบแปด ลำนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะซื้อ Super Hornet เพราะว่ากองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะนำงบประมาณไปพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่นะครับ แต่ Boeing เนี่ยต้องการขาย Super Hornet ต่อไป ก็ต้องหาตลาดใหม่ และแนวโน้มที่จะตั้งลายผลิตทั้งหมดในอินเดียก็มีสูงมากนะครับ และด้วยความสามารถของ Super Hornet ยังใช้ได้อีกนานในหลายประเทศ อันนี้เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยจะหันไปหาอาวุธจากจีนซะเป็นส่วนมาก แต่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับไทยก็ยังไม่โดนตัดซะทีเดียวนะครับ ในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่ สหรัฐอเมริกาอาจขายยุทโธปกรณ์ให้กับไทยเพิ่มก็เป็นไปได้นะครับ ถึงแม้ว่ากองทัพอากาศจะไม่มีแผนในเรื่องนี้ ทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้ ขอย้ำนะครับ นี่คือความคิดเห็นของแอดมินเท่านั้น Super Hornet เนี่ยไม่จำเป็นต้องจอดบนเรือนะครับ จอดบนรันเวย์ธรรมดาก็ได้ และถือว่าไทยเนี่ยเข้าใกล้ Super Hornet มากขึ้นจากแต่ก่อนนะครับ ถ้านำมาผลิตที่อินเดีย ในสมัยก่อนไทยเคยสนใจ Hornet มาก่อนนะครับ แต่ก็พลาดไป หลังจากนั้นก็มี Super Hornet ออกมา แต่ทุกประเทศเนี่ยเข้าถึง Super Hornet ได้ยากมาก แต่ทุกวันนี้เนี่ยทุกประเทศมีโอกาสมากขึ้นกับ Super Hornet นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ไทยมีโอกาส แม้ว่าจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ แต่ว่า Super Hornet เนี่ยก็มีโอกาสน้อยกว่า เจ สิบ ของจีนนะครับ โอกาส เจ สิบ ของจีนกับไทยเนี่ยแอดมินให้ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขออนุญาตกระตุกขวัญผู้ชมนิดหน่อยนะครับ แล้วเราคอยดูกันต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องเครื่องบินรบของไทยนะครับ ซื้อแน่ๆก็คือยาสามสิบเก้า Gripen D รุ่นสองที่นั่งหนึ่งลำนะครับ เพื่อนำมาทดแทนเครื่องบินที่ตกไป และงบประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้านนะครับ บางส่วนก็นำไปซื้อ ที หก แล้วละครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องบินโจมตีเบาแบบใบพัด อันนี้พร้อมข้อเสนอการผลิตชิ้นส่วนบางชิ้นในประเทศนะครับ ถ้าถามว่ามันเพียงพอไหมสำหรับประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็ต่างคนก็ต่างคิดแล้วครับ ส่วนตัวแอดมินมองว่าโดรนพิฆาตเนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะครับ การบรรทุกอาวุธพอกัน ระยะทางพอกัน และอย่างที่เราเห็นในอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานนะครับ รถถังนี้แทบจะไร้ความหมายเมื่อเจอกับโดรนพิฆาต และราคาของโดรนน่าจะถูกกว่าเครื่องบินแบบใบพัดนะครับ อันนี้ยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไปแล้วละครับ แต่ว่าเครื่องบินใบพัดแบบนี้เนี่ยก็มีประโยชน์นะครับ ในการสนับสนุนทางอากาศสำหรับภัยคุกคามที่ไม่มากนัก ส่วนจะเข้าไปในเขตแนวลึกของศัตรูนี่คงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านของเรานี่ขีปนาวุธประทับบ่านี่เยอะเหลือเกิน